ส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์มีหน้าร้านเด่นชัด ประสบการณ์ขายมากกว่า สิบ ปี สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กันด้วยยันมาตัวนี้เลย รุ่น ลิมิเต็ด ลายแมนยูสุดดุดันนะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ค่ะ ตัวนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าจากค่ายยันมาสวยๆ แดงๆ แบบนี้นะคะ รุ่น ลิมิเต็ด ก็สังเกตง่ายๆเลยจะมีโลโก้แมนยูติดอยู่นะคะ เกิดจากการ collab กันเนาะระหว่างสโมสรแมนยูแล้วก็ บริษัทยันมานะคะก็สำหรับคันนี้นะคะ จดทะเบียนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ไมล์เจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าชั่วโมงการทำงานนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดด้านดินหน้าอย่างที่เห็นเลย และอุปกรณ์ด้านหลังนะคะ หนูให้เป็นผานพวนใหม่มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปให้ชมค่ะ นี่เลยเป็นผานพวนใหม่แกะกล่องมือหนึ่งเลยนะคะ ยี่ห้อ CMT ค่ะ ขนาด หกคูณยี่สิบสี่ นะ ได้เป็นของใหม่ๆสวยๆกันเลยนะคะ ถัดมาค่ะ มาชมกันที่ในส่วนของล้อยางคู่หน้าทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ใส่ให้เป็นล้อยางใหม่เลย ยี่ห้อ เอ็น ดี อาร์ นะคะ ขนาด แปดขีดสิบแปด ค่ะ ยี่ห้อ เอ็น ดี อาร์ นะคะ เป็นยี่ห้อที่เอ่อค่อนข้างที่จะยอดนิยมเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับยางยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของล้อยางคู่หลังนะคะ อาจจะเปื้อนๆหน่อยเนาะพอดีว่าไม่ได้ล้างนะคะ ขออภัยด้วยนะจุดๆนี้นะคะ มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อนะ มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อค่ะ เพื่อความสวยงามสำหรับคันนี้นะคะ มีการเก็บสีบ้างบางจุดนะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดอีกเช่นกันนะคะไม่มีรอยฉีกขาดเลย เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับยันมาตัวนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องแน่นเกียร์ดีรับประกันความสวยเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เป็นแบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เนาะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะคะ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ ปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี ค่ะอันนี้ให้ชมในส่วนของด้านหลังนะคะ พี ที โอ หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ใช้งานได้ดีเยี่ยมตามปกติเลยนะคะ เราเช็คให้หมดแล้วเนาะ พร้อมลุยงานเลย ไฟทุกดวงติดสว่างแน่นอนนะคะ ระบบเกียร์ก็เป็นแบบเก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลังนะคะ อันนี้ให้ชมนะคะ ก็จะมีโลโก้แมนยูติดอยู่นะคะ ตรงกระทะล้อน่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ power hydrostatic นะคะ สำหรับคันนี้นะก็มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าและอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพรวนใหม่ยี่ห้อ CMT จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมและพร้อมส่งฟรีทั่วไทย ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของหน้าไมล์เนาะ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมงการทำงานค่ะ สำหรับราคานี้เนาะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ก็จะได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นและพร้อมส่งฟรีทั่วไทย ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มนะคะ เหนือใต้ออกตกส่งฟรีหมดทุกจังหวัดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากได้รูปหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักมากันได้นะ เดี๋ยวหนูจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ ตรงนี้เลย ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ